สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ขอเสนอ Breaking News ประจำเช้าวันที่ 10 มีนาคม 2564 ตอน รัฐไทยกำลังเป็นรัฐล้มเหลว เมื่อกษัตริย์ตรัสแล้วคืนคำ บ้านเมืองไร้หลักนิติรัฐ มีสุภาษิตไทยว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ แต่วันนี้กษัตริย์วชิราลงกรณ์ จากคำกล่าวของ ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่กล่าวว่าในหลวงทรงรับสั่งให้ ไม่ให้ใช้กฎหมาย 112 วันนี้ตบัดสัตว์เสียแล้ว และบ้านเมืองไร้หลักนิติรัฐ ยังไม่มีการสืบสวนสอบสวนไม่มีการพิจารณาคดี สั่งขังแบบขังลืม หรือประเทศไทยสังคมไทย กำลังกลายเป็นรัฐล้มเหลว หรือ failed state นั่นเอง วันนี้เราจะย้อนความกลับไปดูเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเดือนมิถุนายน 2563 ประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ยืนยันชัดเจนว่า ในหลวงทรงรับสั่งไม่ให้ใช้กฎหมายมาตรา 112 แต่แล้วคอยหลังไม่ถึงปี เดือนมีนาคม 2564 การจะประกันไม่ให้ประกันเป็นเรื่องของศาล ผมไม่มีอำนาจไปก้าวล่วง ผมไม่ได้ต้องการจะใช้กฎหมายไปทำร้ายใคร คนคนเดียวกันพูดแต่พูดไม่เหมือนกันกับตรงกันข้าม แล้วจะให้เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว เมื่อ เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเรียกร้อง ชีวิตที่ดีกว่าของพวกเขา ภายใต้การมีหลักประกันชีวิตและสวัสดิการที่ดีในชีวิต ให้อนาคตสามารถ ยืนหยัดยืนอยู่เยี่ยงมนุษย์ที่ มีศักดิ์ศรี แต่แล้วเขาเหล่านั้นคนที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นคนมีคุณภาพ อานนท์นำพาได้รับรางวัลฟางจูเพื่อสิทธิมนุษยชน เช่นเดียวกับไผ่จตุภัทรบุญทรรักษาได้รับรางวัลฟางจู เป็นรางวัลของนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน รุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล ได้รับรางวัลจากเดอะไทม์ประกาศเป็น1 ใน 100ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ขณะที่ภริชชีวารักษ์เคยได้รับรางวัล เพชรยอดมงกุฎประวัติศาสตร์ไทย ระดับประเทศ คนเหล่านี้วันนี้กลับส่งตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เพียงเพราะเขาแสวงหาความต้องการมีชีวิตที่ดีฝ่ามีเสรีภาพในการพูดการคิดการวิพากษ์และวิจารณ์ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ BBC ไทยนำเสนอว่า ไผ่ไม้รุ้งถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ แกนนำกลุ่มราษฎร3คนได้แก่จตุพัฒน์บุญพรักษาปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล ไม้พานุพงษ์จาดนอกถูกส่งตัวไปยังเรือนจำ หลังอัยการสั่งฟ้องข้อหาหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์และยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และ 116 จากการชุมนุม 19 กันยาทวงคืนอำนาจราษฎร เมื่อปี 2563 นับเป็นผู้ต้องหาคดี 112 ชุดที่ 2 ที่ถูกฝากขังระหว่างพิจารณาคดี ผู้ต้องหา 3 คนถูกส่งไปยังเรือนจำ โดยที่นายประกันซึ่งเป็นกลุ่มคณาจารย์ ยังไม่ได้รับการแจ้งผลการประกันตัวชั่วคราวจากศาลอาญา ขณะที่นายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความศูนย์สิทธิมนุษยชน ยืนยันว่าทั้ง3คนถูกส่งตัวไปเรือนจำแล้ว ระหว่างที่รถตู้ของเรือนจำพิเศษซึ่งคาดว่ากำลังนำตัวของแกนนำราษฎร3คนไปยังเรือนจำเคลื่อนตัวออกจากศาลอาญา นางพริ้มบุญทรรักษามารดาของนายจตุพัฒน์ และนางสาวเมธาวีสิทธิจิระวัฒนกุลพี่สาวของลุงปนัสยา และกลุ่มเพื่อนยืนร่ำไห้ โดยไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับลูกชายและน้องสาวก่อนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ ศูนย์ทนายความรายงานเมื่อเวลา 15:50 น.ว่า ขณะที่ญาติของภานุพงศ์ปนัสยาและจตุพัฒน์แจ้งว่า ทั้งสามถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ นำตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางแล้ว ที่งานประกันนายประกันระบุว่ายังไม่ได้รับแจ้งผลการขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใด นับเป็นความที่ ขัดกับหลักนิติรัฐ ผลการประกันตัวยังไม่ทราบผลแต่มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดขึ้นรถออกไปจากศาล เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่ใช่รถกรมราชทัณฑ์เป็นรถของตำรวจ หลักนิติรัฐอยู่ไหนอยู่อย่างไร ใครสั่งให้ทำใครสั่งให้ดำเนินการยังไม่มีคำสั่งศาล นี่เป็นเครื่องหมายคำถามแบบใหญ่ๆว่า หลักนิติรัฐไม่จำเป็นต้องใช้แล้วหรือเพียงมีคำสั่งให้นำตัวไปไม่ใช่คำสั่งศาลเป็นคำสั่งเหนือศาล ในเรื่องราวดังกล่าวประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าไม่ต้องการใช้กฎหมายทำร้ายใคร ไม่ต้องการกับไม่ใช้คนละความหมาย ในที่นี้ไม่ต้องการใช้แต่ได้ใช้แล้ว BBC ไทยได้รายงานข่าวเมื่อ 12 ชั่วโมงที่แล้วว่า นายกพูดว่าไม่ต้องการใช้กฎหมายทำร้ายใคร ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวชั่วคราว กลุ่มแกนนำราษฎร 7 คนที่ถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นสถาบันกษัตริย์โดยนายกยืนยันว่าเขาไม่ต้องการใช้กฎหมายทำร้ายใคร แต่เมื่อมีการกระทำผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ เมื่อทำความผิดก็ต้องไปสู้คดีให้ได้เราต้องคุ้มครองสิทธิ์ตรงนี้ให้ เมื่อมันเข้าสู่กระบวนการคดีแล้วมันจะทำอะไรได้ล่ะ สิ่งสำคัญคืออย่าให้ตัวเองไปทำผิดกฎหมายเท่านั้นเองนายกกล่าว และบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ห้ามการชุมนุม แต่ถ้าชุมนุมแล้วมีการทำผิดกฎหมายก็ต้องเป็นเรื่องที่ศาลจะต้องตัดสิน จะประกันหรือไม่ประกันก็เป็นเรื่องของศาลผมไม่มีอำนาจไปก้าวล่วง ผมไม่ได้ต้องการจะใช้กฎหมายไปทำร้ายใคร กฎหมายเป็นของทุกคนไม่ได้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะละเว้นกฎหมายได้ เมื่อวานนี้อัยการมีคำสั่งฟ้อง3แกนนำกลุ่มราษฎร ได้แก่จตุพัฒน์บุญทรรักษา ภานุพงษ์จาดนอกและปนัสยารุ้งสิทธิจิระวัฒนกุล ในข้อหาตามมาตรา 112 ทั้งหมดถูกส่งเข้าเรือนจำหลังจากศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างพิจารณาคดี เรื่องราวดังกล่าวมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากทูตรัชชารีจันทร์ภายใต้ปามปากกาว่าทูตนอกแถว The Alternative Ambassador การเอากระบวนการทางกฎหมายมากลั่นแกล้งกดขี่ประชาชนนั้น ในอีกแง่หนึ่งคือการทำลายหลักนิติธรรมนิติรัฐและธรรมาภิบาลด้วยน้ำมือของรัฐเอง หลักนิติธรรมและธรรมาภิบาลคือพื้นฐานสำคัญของการเป็นรัฐที่ดี ถ้าทำลายสิ่งเหล่านี้เสียเอง ก็ย่อมเป็นการกัดเซาะตัวรัฐให้พังไปด้วยทางอ้อม เพราะการขาดสิ่งเหล่านี้คือมาตรวัดการเป็นรัฐล้มเหลวอย่างหนึ่ง ขยายความเรื่องนี้ที่ ท่านรัฐชารีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศอดีตอธิบดีกรมพิธีการทางการทูต และ อดีตข้าราชการกระทรวงต่างประเทศในกรมสารนิเทศ ได้เขียนใน Facebook ว่า สิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรม ผมยอมรับว่าขณะนี้ผมก็อดรู้สึกจิตตกไม่ได้ ในยามที่ดูเหมือนสังคมเราช่างแลดูมืดมนด้วยอำนาจอธรรม จากการใช้กระบวนการทางกฎหมายมากลั่นแกล้งกดขี่ข่มเหงประชาชนอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าการยัดข้อหาต่างๆอย่างไม่เป็นธรรม การตีความครอบจักรวาลการจับกุมตัวประชาชนชนิดที่แทบไม่ต่างอะไรจากการลักพาตัวคน ตลอดจนการใช้ขั้นตอนต่างๆของตัวบทกฎหมายอย่างบิดเบี้ยว ที่ถือเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนอย่างชัดเจนตามมาตรฐานสากล แต่ยิ่งประชาชนถูกกดขี่บีทากลั่นแกล้งด้วยอำนาจอธรรมเท่าใด สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกด้านหนึ่งไปพร้อมกันคือ การบ่อนทำลายหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล ด้วยน้ำมือของบรรดาองคาพยพของรัฐเอง หลักนิติธรรมและธรรมาภิบาลถือเป็นเสาหลักค้ำจุนของรัฐ ยิ่งสิ่งเหล่านี้ลดน้อยถอยลงมากเท่าใด นั่นก็เท่ากับว่ามาตรวัดระดับของรัฐว่าใกล้เคียงการเป็นรัฐที่ล้มเหลวมากเพียงนั้น การเอาระบบกฎหมายมากลั่นแกล้งประชาชน ย่อมถือเป็นการทำลายทั้งหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล ซึ่งผลที่ตามมาในทางปฏิบัติคือการกัดเซาะทำลายตัวรัฐเองให้ค่อยๆพังทลายไปด้วยเช่นกันนั่นเอง สิ่งที่เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีใครเห็นและบันทึกไว้ ผมเชื่อว่าบรรดาเจ้าหน้าที่การทูตในไทยโดยเฉพาะ สถานทูตประเทศประชาธิปไตย จะต้องรายงานสิ่งเหล่านี้กลับไปยังประเทศของตนตามหน้าที่ของเขา ซึ่งจะอย่างไรก็หนีไม่พ้นที่คนเขาจะรับรู้ถึงสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ ผลที่ตามมาต่ำสุดๆก็คือก็อย่าไปหวังว่าใครเขาจะมาค้าขายมาลงทุนกับเรา เพราะจะไปหาใครที่เขาอยากจะติดต่อธุรกิจกับประเทศที่มีสภาพใกล้ล้มเหลวไร้ซึ่งหลักนิติธรรม ขณะเดียวกันบทบาททางการต่างประเทศของไทยก็คงไม่แคล้วต้องจบลงด้วย เราจะไปนำไปเสนอหรือไปแก้ตัวอย่างไร ก็คงไม่มีใครเขาฟังอีก ด้วยสภาพรัฐใกล้ล้มเหลวเข้าไปทุกที ทั้งหมดที่พูดมาก็เพราะอยากเห็นประเทศชาติเราดีขึ้น ขอเรียนมาด้วยความหวังดีอย่างสุริตใจว่า อยากจะเรียกร้องให้ช่วยกันหยุดคิด ตั้งสติ ชั่งใจกันบ้างสักนิด สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการทำร้ายประเทศอย่างหนึ่ง คุณเอากฎหมายมากลั่นแกล้งกดขี่ประชาชนเท่าใด คุณกำลังบ่อนทำลายหลักนิติธรรมคุณธรรมและธรรมาภิบาล อันเป็นพื้นฐานของประเทศที่ดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง รังแต่ยิ่งจะทำให้ประเทศชาติพังเสียหาย ทับเท่าทวีคูณไปด้วยต้องการเช่นนั้นกันหรือ สุดท้ายคนที่ทำเช่นนี้ควรตอบได้ว่า จะมุ่งทำให้ความเป็นแผ่นดินธรรมของแผ่นเมืองนี้ ของบ้านเมืองนี้หดหายไปอีกเท่าใด ปร.ช่วงนี้จิตตก อาจขอปลีกวิเวกสักพักนะครับ แม้กระทั่งคนที่เป็นบุคคลได้รับการยกย่องระดับโลก เป็นคนของชาติตนเอง ยังไม่มีหลักประกันในการปฏิบัติตามหลักนิติรัฐ แล้วนับประสาอะไรกับคนมาลงทุนที่เป็นคนต่างชาติจะได้รับการปฏิบัติได้รับการคุ้มครอง ใครเขาจะกล้ามาลงทุน วันดีคืนดี เอารถแต่งชุด มิดชิด มาจับกลุ่มกันโดยไม่มีหมายศาลขึ้นรถไป แล้วก็ยัดเยียดกฎหมายอ้างว่าเป็นการกระทำความผิด แบบนี้เท่ากับการลักพาตัวการข่มขู่คุกคาม แล้วใครเขาจะกล้ามาทำการค้ามาทำการลงทุน ในประเทศที่ไม่มีหลักกฎหมายเยี่ยงนี้ ในบทความของ BBC ท่านทูตรัฐได้เขียนเรื่องราวของการนำกระบวนการกฎหมายมากลั่นแกล้งกดขี่ประชาชน เป็นการทำลายหลักนิติรัฐและธรรมาภิบาล มีคนมาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น ตอนนี้เราอยู่ในรัฐเถื่อนครับ เลยจะไปคาดหวังความเป็นสัญชาติแห่งคนตรงๆกับคนเถื่อนเหล่านั้นไม่ได้เลยครับท่านทูต มีบอกอีกนะ ผิดที่ต่างประเทศไม่เกี่ยวกับไทย ไถไถแถแถไปเรื่อยๆ จริงๆอยากให้เพิ่มในรัฐธรรมนูญข้อเดียว ใครปฏิวัติให้ถือเป็นกบฏประหารชีวิต แล้ว4 ปีเลือกกันอีกครั้ง จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่พวกนี้ก็มาเขียนกฎหมายอภัยโทษให้ตัวเอง มีคนเขียนว่ากรณีที่บอกว่าเขาได้ทำความผิดมาแล้วหลายครั้ง คุณรู้ได้อย่างไรว่าเขากระทำความผิดมาแล้วหลายครั้ง เท่าที่อ่านคำสั่งตามดุลพินิจศาล ศาลยังไม่เคยเห็นใช้คำว่าจำเลยได้กระทำความผิดจริงตามฟ้องเลย แม้แต่สักครั้ง มีแต่ของโจทก์ที่กล่าวหาว่าผิด ถ้ากล่าวหาถูกมันคงไม่ถูกฟ้องจริงไหม และหากจำเลย ได้กระทำแบบนั้น ก็คงไม่มีใครฟ้อง หากจำเลยทำสิ่งที่ไม่ผิดล่ะ หรือสืบไม่ได้ว่าเป็นไปตามฟ้องก็ต้องยกฟ้อง ซึ่งมีอยู่มากมาย แม้แต่ในคำสั่งศาลนี้ศาลก็จึงใช้คำว่าการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำซ้ำๆต่างกรรมต่างวาระตามข้อกล่าวหาเดิมหลายครั้งหลายคราว เมื่อการกระทำซ้ำเช่นนั้นศาลยังไม่กล้าอ่านคำสั่งว่าจำเลยกระทำความผิด แล้วคุณไปผุดจากถังขยะเน่ากองไหนมาให้ร้ายว่าเขาผิด ถ้าคุณตอบได้โดยไม่ใช้คำกล่าวหาเขา กล่าวหาใคร ผมก็จะบอกให้เอาบุญว่าระบบนิติรัฐมันล่มสลายไปแล้วพร้อมกับรัฐบาลชุดนี้อย่างไร ถ้าไม่ตอบหรือตอบไม่ได้ก็ให้อยู่ในที่เดิมของคุณนะดีอยู่แล้วอย่าออกมาเพ่นพ่าน แล้วหมาตัวไหนเมื่อปลายปีที่แล้วบอกว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตรา ออกมาไล่ล่าประชาชน ทั้งที่แต่ก่อนนี้บอกว่าในหลวงไม่ให้ใช้แม้กระทั่งกฎหมาย 112 ครับผู้เคารพกฎหมายที่สุด นักโทษฆ่าคนตายจะไม่ให้ประกันก็ยังได้เซ็นรับทราบ แต่ถ้าไปขัดแข้งขัดขาผู้มีอำนาจสูงเข้าโดนจับขึ้นรถข้ามขั้นตอนไม่ต้องเซ็น ไม่ได้พบหน้าล่ำลาญาติพี่น้องนายประกันจะเซ็นยังไม่กล้าเซ็นเพราะมันผิดขั้นตอนตามปกติ บ้านเมืองวิบัติเพราะอำนาจลึกลับไม่สนใจขั้นตอนกฎหมาย ที่น่าขันที่สุดคือคนที่มาบอกเรื่องกฎหมายเป็นคนที่เคยฉีกรัฐธรรมนูญแล้วจะให้ใครเชื่อถือ เกียรติและศักดิ์ศรีมันหมดไปแล้วกับการกระทำครั้งนั้นแล้ว ที่ยังไม่อยู่ในคุกตอนนี้เพราะไปแก้กฎหมายให้การกระทำผิดครั้งนั้นไม่ต้องรับโทษ นี่หรือพ่อคนที่ไม่มีอำนาจ ย้อนความกลับไปเมื่อเดือน มิถุนายน 2563 ครั้งนั้นที่ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า ในหลวงมีรับสั่งไม่ให้ใช้กฎหมายมาตรา 112 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ประยุทธ์จันทร์โอชาเผยในหลวงทรงมีพระเมตตาพระกรุณาธิคุณ ไม่ให้ใช้มาตรา 112 ซัดพวกฉวยโอกาสลามปามถามกลับต้องการอะไร ประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงสิ่งที่กังวลที่สุดตอนนี้คือการ ละเมิดและก้าวล่วงสถาบัน พร้อมขอร้องคนไทย อย่าเชื่อคำบิดเบือนที่สร้างความเกลียดชังยึดโยงเรื่องต่างๆเพราะไม่มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว ในส่วนที่เกี่ยวข้องต้องดูว่าเขาต้องการอะไรแล้วจะสนใจเผยแพร่ทำไม รู้อยู่แล้วว่าออกมาเคลื่อนไหวหนักในช่วงนี้เพราะอะไรใกล้วันอะไรสักอย่างหรือไม่อย่างไร อะไรที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็คือต่างประเทศใครจะกล้าเข้ามาทำอะไรแบบนั้นได้ ส่วนในประเทศไทยยังคงเคลื่อนไหวกันก็ยังไม่มีใครทำอะไรสักคน ซึ่งกฎหมายมีอยู่หลายตัวเราก็เข้าใจว่าต้องทำให้ทุกคนมีความสบายใจโดยเฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษาผมไม่อยากให้เสียอนาคตไม่ได้ขู่เขานะกฎหมายมีอยู่ทุกตัวทุกคนต้องสำนึกเรื่องการบิดเบือนสถาบัน เดิมเรามีกฎหมายอาญามาตรา 112 อยู่และไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ อยากบอกคนไทยว่าวันนี้มาตรา 112 ไม่ได้ใช้เลย เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาไม่ให้ใช้ นี่คือสิ่งที่ท่านทรงทำให้แล้วคุณก็ละเมิดกันเรื่อยเปื่อยอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรคุณต้องการอะไร วันนี้จำเป็นต้องปรับต้องพูดเพื่อให้บ้านเมืองสงบ ฮ่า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  ต้องปรับต้องพูดให้บ้านเมืองสงบ แล้ววันนี้กลับมาใช้อย่างเต็มที่ อย่างน้อย 18 คนแล้วที่อยู่ในเรือนจำ ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมบอกว่า จะสร้างคุกสำหรับนักโทษการเมืองโดยเฉพาะ หมายความว่าวันนี้สิ่งที่เคยพูดไว้ ไม่ปฏิบัติแล้วอย่างนั้นหรือ สุภาษิตไทยมีอยู่ว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ แต่ขณะเดียวกันก็มีคำพูดว่า งาช้างย่อมไม่งอกจากปากสุนัข วันนี้ หากเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงคำพูดพูดแล้วไม่คืนคำไม่ตระบัดสัตย์ แต่หากไม่ยึดถือคำพูดนั้นตระบัดสัตย์กลับไปกลับมา งาช้างย่อมไม่งอกจากปากสุนัขฉันใดก็ฉันนั้นย่อมไม่ใช่กษัตราแท้จริง วันนี้เรื่องราวนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยกำลังเดินไปสู่อะไร เรากำลังจะเป็นรัฐล้มเหลว เมื่อกษัตริย์ตรัสแล้วคืนคำ บ้านเมืองไร้หลักนิติรัฐอย่างนั้นหรือไม่อย่างไร ต้องจับตาดูอย่ากระพริบตา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ รัฐไทยกำลังล้มเหลวเมื่อกษัตริย์ตรัสแล้วคืนคำ บ้านเมืองไร้หลักนิติรัฐ จับยัดกรงขังจับยัดคุกทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มพิจารณาคดี ใช้กฎหมายปิดปากหรืออย่างไร ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่าไม่พบ 1,700 คลิป ใกล้จะ 1,800 ไม่กี่วันนี้ วิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับ ไม่เรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหาตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหาตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ